Death Joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส วันก่อนนะ เพื่อนผู้หญิงอะมาเล่าให้ฟัง ว่าไปซื้อยาคุมมา
เฮ้ยแล้วยังไง
<laughs> ซื้อเสร็จเภสัชกรถามว่าใส่ถุงไหมน้อง
อืมแล้วเพื่อนนายตอบไปว่าอะไร
ก็ตอบว่าถุงก็ใส่เป็นปกติค่ะ แต่ก็กินยาคุมด้วย อุ่นใจกว่าเยอะ
วาย
ยาเม็ดคุมกำเนิด คือฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ช่วยขัดขวางการตกไข่ ไม่ให้ไข่เข้าไปฝังตัวในมดลูกได้ ถ้ากินเป็นจะไม่เสี่ยงท้อง วิธีนี้วัยรุ่นไทยนิยมใช้ป้องกันการตั้งครรภ์เป็นอันดับหนึ่งถึงเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาเม็ดคุมกำเนิดมีสองแบบ แบบธรรมดากับแบบฉุกเฉิน แบบธรรมดามีสองชนิด คือแผงละ ยี่สิบเอ็ด เม็ดกับแผงละ ยี่สิบแปด เม็ด ประสิทธิภาพไม่ต่างกัน กินได้เลย ไม่ต้องรอวันแรกที่ประจำเดือนมา และกินไปตามลูกศรทุกวันต่อเนื่องกันจนหมดแผง แบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด กินหมด พัก เจ็ด วัน แล้วกินแผงใหม่ แต่แบบ ยี่สิบแปด เม็ด หมดแล้วกินต่อได้เลย แต่ระวัง กินปุ๊บ ไม่ได้กันท้องปั๊บ มันจะออกฤทธิ์หลังเริ่มกิน เจ็ด วัน ดังนั้นถ้าไม่ได้กินวันแรกของการมีประจำเดือน เจ็ด วันแรกที่กินต้องใช้ถุงยางด้วยนะจ๊ะ อย่างที่สอง ยาคุมแบบฉุกเฉิน มีแค่แผงละ สอง เม็ด ชื่อก็บอกอยู่ว่าใช้ตอนฉุกเฉิน เช่น หลังมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือถุงยางอนามัยรั่ว กินพร้อมกัน สอง เม็ดได้เลย ต้องรีบกินให้เร็วที่สุด ถ้ากินภายใน สาม วัน ลดเสี่ยงท้องได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินภายใน ห้า วันจะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นไม่มีผลแล้ว และก่อนใช้ยาต้องปรึกษาเภสัชกรที่ร้านก่อน เพราะบางคนเสี่ยงเกิดผลข้างเคียงได้ แล้วจำไว้ถึงผู้หญิงจะกินยาคุมก็คุมแค่ลูกแต่คุมโรคไม่ได้ ดังนั้นผู้ชายก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยควบคู่กันไปนะจ๊ะ
จำไว้ต้องใช้ทั้งสองอย่างกันทั้งลูกกันทั้งโรคท่องสิถึงกินยาคุมก็ต้องใช้ถุงยาง
ถึงจะใช้ยางคุมก็ต้องกินถุงยา
ไง
ถึงจะใช้ถุงยาก็ต้องกินยางคุม
ไง
ถึงจะใช้ถุงยางก็ต้องกินยาคุม
น่ะ
ถูกแล้ว